สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามช่อง Janforest ในทุกๆช่องทางนะคะ เดี๋ยวแจนจะมาเปิดพลังงานแรนดอมในวันนี้ให้นะคะ วันนี้ว่าจะเปิดพลังงานนะคะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า คุณมีมนต์คาถาอะไรแบบที่คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ The Arcana Tarot นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้จะเป็นพลังงานแบบไหนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆขอขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามแจนในทุกๆช่องทางนะคะ แล้วก็แจนได้อ่านทุกๆข้อความของทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าตอบไม่ครบอย่าถือสากันนะ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ แจนขออนุญาตนะคะ คุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอดูพลังงาน นิดหนึ่งนะคะ ของคนที่ผ่านมาชมคลิปของแจนในวันนี้นะคะว่า พี่ๆเพื่อนๆมีคาถาอะไร ที่ ไม่รู้ตัวหรือเปล่าคะ ขอดูนิดนึงนะคะ มีมนต์คาถาอะไรหรือเปล่าคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูคน ดูดวงคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปของแจนในวันนี้ และขอให้พี่ไพ่บอกมาได้อย่างแม่นยำ โอ้โห Seven of Wands คุณเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองทำสิ่งใด และจะสร้างสรรค์ อย่างไร ให้ตัวเองอยู่ได้ระยะยาวนะคะ พลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่เริ่มมองการไกลนะคะ คุณเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนชีวิต และคุณจะสร้างสรรค์ งานหรือเป็นผู้สร้างสรรค์ชีวิตของคุณเอง คือว่าง่ายๆนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบงการ คุณจะเป็นคนที่เลือกทางเดินชีวิตของตัวคุณเองได้ค่ะ มาดูต่อนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่าใครก็มาบังคับ หรือว่ามาขู่เข็นใจพี่ๆเพื่อนได้ยากนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่แบบว่ามีจุดยืนในตัวเอง นี่ไง The Hangman แต่เป็น The Hangman แบบ เครียดแบบชิลๆ คุณเป็นคนนะคะ ต่อให้เจอกับความทุกข์ยากอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตนะคะ ต่อให้คุณจะเครียด แต่คุณจะต้องเอาตัวเองนะคะ หลุดออกมาจากพลังงานนั้นเองให้ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ใครก็ตามนะคะ ที่ได้รู้จักคุณจะรู้เลยว่าต่อให้คุณจะเจอปัญหาอะไรหนักๆมาก็ตามนะคะ แต่คุณจะเป็นคนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่คุณเจอนะคะ อันนี้แหละน่าจะเป็นมนต์คาถาในเรื่องของพลังงานของการสู้ชีวิต พลังงานของการที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนเป็นคนที่ มีบ้างนะคะ อาจจะท้อแท้แต่ไม่เคยท้อถอยกับชีวิตเลยนะคะ แล้วเป็น The Hangman ที่แบบไม่ได้กลับหัวนะ ดูดีๆนะ ห้อยหัวดูเหมือนแบบ ดูเหมือนเหนื่อย ดูเหมือนยากนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่รู้ตัวค่ะว่า ถ้าคุณจะลงมือแก้ปัญหานั้นจริงๆ คุณเอาอยู่นะคะ ไหนดูต่ออีกสิคะ พี่ๆเพื่อนๆมีมนต์คาถาอะไรอีกคะพี่ไพ่ ขอดูนิดนึงนะคะพี่ไพ่ นี่ไง Nine of Wands คุณไม่กลัวงานยาก คุณไม่กลัวความเหนื่อย บางคนอาจจะเจอความยากที่ผ่านมาในชีวิตนะคะ ถามว่าคุณกลัวไหม คุณไม่กลัวนะคะ บางคนอาจจะเคยลำบากมามากนะคะ บางคนวัยเด็กอาจจะเคยลำบากมากๆ แล้วถ้าตอนนี้ตอนโต ถ้าคุณจะต้องรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรที่มันใหญ่เกินตัว หรือว่าใหญ่เกินอายุคุณ คุณเป็นคนสู้ชีวิต คือว่าง่ายนะคะ คุณไม่กลัวนะคะ มนต์คาถาในชีวิตของพี่ๆกับเพื่อนๆก็คือ พละกำลังที่ล้นเหลือเกินอายุและเกินตัวค่ะ บางคนอาจจะทำงานนะคะ ตั้งแต่วัยเด็กเลยเนาะ อาจจะทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยนะคะ หรือตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ผ่านความยากความเหนื่อยนะคะเนี่ยพี่ไพ่บอกว่ามนตราพิเศษนะคะ ที่พี่ๆเพื่อนๆได้อะคือคุณจะเป็นคนที่มีความมุมานะและมีความอดทนค่ะ อันนี้แหละคือมนมนตราคาถาวิเศษของคุณก็คือการเอาชนะอุปสรรคได้ด้วยความไม่ย่อท้อนะคะ เป็นคนที่ต่อให้จะเจออะไรเข้ามาในชีวิตนะ มีบ้างเนาะอาจจะถอยเป็นบางวันก็เราก็เป็นมนุษย์คนนึงใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าคุณจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เจอค่ะ คุณรู้ว่าคุณจะจัดการสิ่งนั้นได้นะคะ ใน Knight of Cup นะคะ เป็นพลังงานของการมุ่งไปข้างหน้านะคะ คุณเป็นคนมีภูมิปัญญาค่ะ มีปฏิภาณไหวพริบนะคะ แล้วเชื่อไหมว่าใครก็ตามนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆพี่ๆเพื่อนๆนะ จะรู้สึกว่าคืออย่างนี้ คุณมีพลังงานของความฮึกเหิมในตัวเองอะ ถ้าคุณอยู่กับคนในครอบครัวคุณเนาะ หรืออยู่ในทีม เชื่อไหมว่าคุณจะเป็นคนที่ปลุกความมั่นใจให้คนอื่นลงมือทำได้นะคะ สร้างความเจริญ ผลแห่งความมั่งคั่งรุ่งเรืองได้ คนที่อยู่ใกล้พี่ๆเพื่อนๆน่ะ จะรับรู้ได้เลยนะคะ ว่าคุณน่ะมีความเป็นผู้นำในธรรมชาติ อันนี้เป็นแบบ มันเป็นแบบไปโดยปริยายนะคะคือคุณมีพลังงานของการที่บอกว่าพาผู้อื่นไปได้ถึงไหนถึงกัน ลุย อ่า เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่ลงมือค่ะ คุณเป็นคนลงมือ ต่อให้คุณจะลงมือทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อให้งานนั้นมันจะเหนื่อยจะยาก หรือโดนเขาแบบโยนงานยากๆให้อะ เชื่อไหมว่าส่วนใหญ่คุณทำแล้วมันเห็นผลลัพธ์ในทางที่ดีนะคะ คือคุณเป็นคนที่มีระบบทางความคิดอะที่เร็วนะคะ เป็นคนมั่นใจในตัวเอง มีภูมิปัญญานะคะ แล้วก็มีปฏิภาณต่อให้คุณเจอปัญหาคุณจะรู้ค่ะ ว่าคุณจะแก้อย่างไร คุณเป็นคนที่อ่านพลังงานใหญ่ๆได้นะคะ คือแก้ปัญหาจากต้นตอได้ว่าสาเหตุหลักๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ คุณเป็นคนที่ เรียนรู้นิสัยคนด้วยนะคะ แล้วก็เรียนรู้ทิฏฐิคนก็เป็นนะคะ อ่านคนเก่งมากนะคะ เนี่ยแล้วก็ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญเป็นคนที่มีความมุมานะจริงๆ อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ และคุณยังเป็นคนที่เด็ดขาดมากด้วยนะคะ นี่ไพ่ใต้สำรับเป็น Ten of Wands นะคะ สิบไม้เท้า ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ คุณรู้ว่าต่อคุณจะได้มันมาเนี่ย คุณจะต้องทำยังไงว่าง่ายๆ คุณจะต้องลงมือทำนะคะ ลงมือทำ คุณเป็นคนเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่า มีความเมตตาไหม คุณเป็นคนที่มีความเมตตาเนี่ยจริงด้วยใน Eight of Cups ขึ้น คุณเป็นคนมีความเมตตานะคะ คุณเป็นคนมีความเมตตา คุณเป็นคนมีความเอื้ออาทรนะคะ แต่ว่า ถ้าใครมาทำผิดอะต่อให้คุณจะต้องลงดาบอะคุณก็ทำได้นะ เพราะว่าตัวคุณน่ะจริงๆคือคุณมีทั้งสภาวะของการเป็นผู้นำ มีทั้งสภาวะของคนใจดีมีเมตตาช่วยเหลือคนอื่น แต่ในเวลาเดียวกัน คุณก็สามารถเด็ดขาดได้อะ คือถ้าเกิดว่าใครมาแบบใครใครดีกับคุณคุณดีใจหายเลยนะเนี่ยเนี่ยพลังงานเนี้ยนะคะ แล้วมีมนตาคาถาวิเศษอะไรอีกไหมคะ พี่ไพ่ของน้องจันดูนิดนึงนะคะ มีมนตาวิเศษอะไรอีกไหม นี่ไง Nine of Pentacles เป็นคนสู้มากนะคะ เนี่ยม้ามันจะไปข้างหน้าแล้ว ไม่กลัวอุปสรรคจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ คุณเป็นผู้ที่เจริญแล้วทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ คุณรู้นะ ต่อให้ใครจะมาบอกว่าหนทางข้างหน้ามันจะเหนื่อยจะยากนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้รับมอบหมายงานยากๆนะคะ คุณเชื่อไหม ถ้าคุณรับทำจริงๆ คุณทำได้นะ คุณเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ แถมคุณน่ะเป็นคนที่รู้ด้วยนะคะว่าคุณจะต้องทำยังไงให้ชีวิตคุณน่ะไปเจอสิ่งที่ดีกับชีวิต หรือมุ่งมั่นไปในทางไหนกับชีวิตถึงจะได้ผลลัพธ์แห่งความสำเร็จนั้นมานะคะ ต่อให้ใครนะ จะจะบอกว่าคุณทำไม่ได้นะ คุณเนี่ยคุณไม่เอาคำพูดของคนอื่นน่ะเก็บมาเป็นอุปสรรคในชีวิตเลยนะคะ จันคิดว่าพลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ อาจจะโดนมาเยอะ อาจจะผ่านความเจ็บช้ำ อาจจะผ่านความล้มเหลวนะคะ แต่คุณรู้นะ เวลานี้คุณควรจะทำยังไงกับชีวิตคุณให้มีความพอดีนะคะ ไหนขอจันดูนิดนึงนะคะ ไพ่กระเด้งแป๊บนึงนะคะพี่ๆเพื่อน ไพ่กระเด้งออกมาหมดเลยแป๊บนึงนะคะ Five of Cups นะคะ สิ่งที่เคยสูญเสียไป พี่ไพ่อยากบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีฝีมือ และถ้าคุณจะทำจริงๆนะคะแป๊บนึงนะคะ ถ้าคุณจะทำจริงๆ มันก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณได้ แต่ทั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกเนาะ คุณจะเป็นคนรู้ดีที่สุดค่ะ ว่างานไหนใช่ งานไหนไม่ใช่ แป๊บนึงนะ ไพ่หล่นแป๊บนึงนะคะทุกคน แบบว่าไม่มีวันไหนเลยที่จันเปิดแล้วแบบว่ามันไม่กระเด้งอะลูกดวงจันก็คงจะแบบน้องแจนน้องแจนทำไพ่หล่นอีกแล้วล่ะคะอะไรอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะคะ คือแบบ ไพ่มันกระเด้งมากนะคะ วันนี้เปิดนะคะ พลังงานแบบรุนแรงอะ่ะ ขอดันดูอ่ะอีกนิดนึงนะคะ มนตาคาถาอะไรอีกคะที่พี่ๆเพื่อนๆมีโดยที่ไม่รู้ตัวจริงๆอาจารย์ว่าจริงๆบางคนก็รู้ตัวนะเนี่ยในอมอน สู้ค่ะ สู้ชีวิตมากนะคะ คุณเป็นคนที่ จริงๆแล้วคุณเป็นคนรอบคอบนะคุณรู้ไหมถ้าใครก็ตามนะคะจะมาชี้นำทางคุณนะชี้นำทางยากนะเนี่ยนะถ้าคุณฝึกสตินะคะฝึกสมาธินะเนี่ยจิตคุณนิ่งอ่ะคุณเชื่อไหมว่าผลลัพธ์แต่ละอย่างที่คุณลงมือทำอ่ะมันจะออกมาดีมากๆนะคะขอแค่คุณได้อยู่กับตัวเองอยู่กับความคิดของตัวเองนะคะเนี่ยนะถ้าถามว่าพลังงานแบบนี้นะคุณทำงานร่วมกันกับคนอื่นได้ไหมคุณทำได้แต่ถ้ามันเป็นงานที่คุณแบบได้อยู่กับตัวเองทำคนเดียวหรือ ได้เขาเรียกอะไรได้มีสมาธิใจจดใจจ่อกับงานนั้นๆคุณเชื่อไหมว่างานนั้นจะนำพาความสำเร็จความสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณมากๆนะคะเพราะว่าพลังงานนี้มันเป็นพลังงานของคนที่ชอบอยู่กับตัวเองหรือว่าต่อให้ได้รับสภาวะอะไรมาก็ตามนะคะอย่างที่บอกนะคุณเป็นคนสู้เนาะคุณจะเป็นคนที่ใช้ใช้ความคิดอะใช้เขาเรียกอะไรนะใช้ปัญญาใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาได้นะคะคุณเป็นผู้มีปัญญานะคะขอดูอีกนิดนึงนะคะพลังงานวิเศษอะไรคะนี่ไง Queen of Pentacles ราชินีเหรียญความมั่งคั่งมั่นคงและความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะพี่ไพ่บอกว่า มนตาความสำเร็จของพี่ๆเพื่อนๆน่ะจะเกิดจากการที่ลงมือทำนะคะถ้าคุณเป็นคนลงมือทำคุณจะเห็นผลลัพธ์เพราะว่าระบบทางความคิดของคุณน่ะประมวลผลได้แล้วว่าคุณจะไม่เอาตัวเองไปเสียเวลากับอะไรแล้วคุณควรจะเอาเวลาไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์และคุณค่ากับตัวคุณเองนะคะบางคนน่ะอาจจะกลายเป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้นด้วยนะคะคุณจะเป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้นอย่างที่บอกเนาะต่อให้คุณเมตตาคุณก็ยังเป็นผู้ใจดีมีเมตตาอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดถึงเวลาที่คุณจะต้องลงดาบคุณก็ทำนะคะเพราะว่าคุณจะไม่ยอมให้ตัวคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวที่ผ่านมาเนี่ยนะอาจารย์ว่าอาจจะมีพลังงานของคนที่แบบครั้งหนึ่งเคยแบบ เขาจะรู้สึกยังไง ถ้าเราพูดออกไปแล้วเขาจะรับได้ไหม เขาจะนั่นนี่นู่น แต่ตอนนี้นะคะ มนตราพลังงานวิเศษที่ตัวพี่ๆเพื่อนๆมีก็คือ ปลุกสัญชาตญาณความเป็นคุณขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดคนหนึ่งเลยนะ คุณรู้ด้วยนะคะว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ อันไหนดีไม่ดี อันไหนทำแล้วจะก่อเกิดประโยชน์ อันไหนทำแล้วจะทำให้มันเสียเวลากับชีวิต คุณเป็นคนที่รู้ดีนะคะ แต่ว่าคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนมากกว่าก่อนที่คุณจะไปแบบตัดสินใครหรือหรือคุณไม่มีพลังงานของการเป็นไป discredit ใคร ฉันต้องบอกแบบนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของราชินีเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่ง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ อย่างที่บอกเนาะ มนตราวิเศษของพี่ๆเพื่อนๆก็คือให้ปลุกความมั่นใจในตัวเองออกมานะคะ สิ่งที่คุณจะทำมันออกมาได้ดีอ่ะทุกอย่างนั้นอ่ะมันอยู่ที่การลงมือทำของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่นำพาความมั่งคั่งความสำเร็จมาให้กับตัวเอง คือว่าง่ายๆนะคะ ไม่ว่าประโยชน์อันใดที่มันจะก่อเกิดให้กับตัวพี่ๆเพื่อนๆนะ มันจะเป็นประโยชน์อันยั่งยืนแล้วแถมสิ่งที่คุณทำนะคะ บางอย่างมันจะเป็นกุศลต่อผู้อื่นด้วย นอกเหนือจากทรัพยากรที่คุณจะได้ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เนี่ยนะงานที่คุณทำอยู่อ่ะ มันจะเป็นตำนาน ไม่รู้นะว่าคุณทำงานอะไรอยู่ หรือคุณแบบว่าไปเป็นหัวหน้าทีมอะไรที่ทำงาน หรือว่ากำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นว่า Seven of Cups เจ็ดถ้วย ความสมบูรณ์ นะคะ การกินดีอยู่ดี การได้รับความมั่นคงแข็งแรง คุณจะเป็นบ้าน คุณจะเป็นบ้านให้ลูกคุณ คุณจะเป็นบ้านให้แฟนคุณ คุณจะเป็นบ้านให้คนที่อยู่ใกล้ๆคุณ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ที่ได้อยู่กับคุณน่ะ เขาจะรู้สึกสบายใจเนาะ เมื่ออยู่กับคุณเนาะ ผู้ที่เจริญทางจิตวิญญาณนะคะ เขาจะรักคุณที่คุณเป็นคุณ แต่คุณเชื่อไหม พลังงานของคุณเนี่ย ถ้าใครก็ตามนะคะ ที่เป็นคนที่ชอบเอาเปรียบอะ ต่อให้อยู่กับคุณ คุณเป็นคนใจดี คุณก็เป็นคนที่ประมวลผล และหลังจากนี้นะ ต่อให้คุณจะให้ใคร คุณไม่ได้ติดใจหรอกนะคะ ว่าคุณให้เขาไปแล้วคุณจะได้อะไรกลับมา หรือว่าเขาจะต้องอยู่ตรงนั้นกับคุณเสมอ แต่มันจะกลายเป็นว่าคุณจะหน่ายแหนงเป็น มันเป็นพลังงานของคนที่ รู้จักให้ รู้จักขอบเขตของตัวเองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมนตราแห่งการปกป้องนะคะ ของคุณเนาะ ขอให้คุณแบบใช้ให้มันถูกวิธีนะคะ ว่าง่ายๆนะคะ ใครก็ตามนะคะ ที่จะมาทำให้ชีวิตพี่ๆเพื่อนๆแบบเหนื่อย ยาก ทุกข์ใจ มนต์คาถาที่มีในตัวของพี่ๆเพื่อนๆก็คือการทำลายล้างค่ะนะคะ ผู้ใดที่เป็นกัลยาณมิตรเนาะจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลนะคะ เป็นเผ่าพันธุ์และได้อยู่ในชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆถ้าผู้ใดบุญไม่ถึง ก็จะถูกลบล้างออกไป นะคะ เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนนะคะจากทีม จากคนรักของตัวเอง จากพลังงานของตัวเองนี่คุณเป็น The Sun นะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ ถ้าใครใจดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะ ดวงนี้เป็นดวงที่ตอบแทนแบบร้อยคูณร้อยเลยอะสมมติดีมาหนึ่งเนี่ยตอบแทนร้อยคูณร้อยเลย แต่ถ้าใครนะคะ ให้ร้ายกับพี่ๆเพื่อนๆ ดวงนี้เป็นดวงที่มีภัยรีพินาศนะคะ คนที่คิดจะมาทำไม่ดีนะ เขาจะอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้นะคะ ว่าง่ายๆนะคะ คุณจะเป็นคนที่เจริญทั้งในทางโลกและทางธรรมด้วยนะคะ ใครก็ตามนะคะ ต่อให้ไม่ได้ทำงานแบบว่าในที่ทำงานในองค์กรนะคะ คุณก็จะได้เป็นผู้เจริญในบ้าน ผู้เจริญในหมู่บ้าน ผู้เจริญในซอยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานในองค์กร คุณจะได้ โยกย้ายวิทยาฐานะนะคะ ฐานะการเป็นอยู่ หรือการยอมรับในสังคมที่สูงขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นหรือว่าปรับตำแหน่งนะคะ มนตราวิเศษของพี่ๆเพื่อนๆก็คือการมีภูมิปัญญาสูงนะคะ ต่อให้ที่ผ่านมาต้นทุนในชีวิตของบางคนน่ะจะทรัพย์น้อย แต่คุณจะเป็นผู้สร้างทรัพย์มั่นคงให้ตัวเองมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่างที่บอกนะคะเนี่ยเจอคู่แท้ เจอพลังงานการกินดีอยู่ดี เจอคู่แท้ที่ตื่นรู้นะคะ ต่อให้คุณอายุเยอะแล้วไม่ได้ต้องการมีคู่ครองแล้วนะคะ คุณก็จะเจอเพื่อนแท้ เพื่อนธรรม เพื่อนทางจิตวิญญาณนะคะ พลังงานนี้นะคะ เป็นพลังงานของ The Sun The Sun เป็นผู้ที่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่คุณจะเป็นแสงสว่างที่เผื่อแผ่ไปถึงคนในครอบครัวของคุณด้วย หรือคนที่เป็นกัลยาณมิตรของคุณด้วย คุณเป็นผู้เจริญในทางโลกทางธรรมนะคะ ว่าง่ายๆนะคะ ใครก็ตามที่ประเมินพี่ๆเพื่อนๆผิดหรือเคย discredit หรืออะไรก็ตามนะคะ คนเหล่านั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปสาปแช่งไม่ต้องอะไรเขาเลยนะ เขาก็จะเจอวิบากของเขาเองนะคะ เพราะฐานบารมีของคุณน่ะเป็นฐานบำเพ็ญเพียร คุณเป็นคนที่มีสตินะคะ เป็นผู้เจริญเดินตามรอยพระพุทธศาสนานะคะ ต่อให้พี่ๆเพื่อนๆนะ จะอยู่ทางโลกนะคะ จันคิดว่านะ ก็ ก็จะมาเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนมาเก็บหน่วยกิตทางธรรมได้ด้วยนะคะ คือวาสนาของพี่ๆเพื่อนๆน่ะจะยิ่งใหญ่ เกินกว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกัน และอย่าแปลกใจ ถ้าระหว่างทางที่เดินนะคะ จะต้องมีอุปสรรคบ้าง มีคนอิจฉาริษยาบ้างอะไรบ้าง แต่พลังงานของคนเหล่านั้นนะคะ มาทำอะไรพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณมันเป็นพลังงาน The Sun ที่มีแสงสว่างแล้วแถมยังเป็น The Sun ที่ส่องแสงสว่างให้กับกัลยาณชนอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานวิเศษนี้นะคะ จันคิดว่าพี่ๆเพื่อนๆน่ะมีมนตราคาถานะคะ ในการเป็นผู้มีภูมิปัญญาสูงนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปลำดอนในวันนี้ คุณเป็นคนมีภูมิปัญญาสูงค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ